สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่งแหนแดง ได้อาทิตย์กว่าเนาะเฮาก็มาเบิ่งกัน แหนแดงที่อันปล่อยหน่อยๆพี่น้องเนี่ย เห็นบ่
บาด
เนี่ย
เงา
พุ่นละ ยาวไปพุ่นละพุ่นละ แหนแดงของยายแก้ว Family เต็มแล้วพี่น้อง ที่ใส่หน่อยๆละยังว่า บ่หาแต่เอาใส่หลายตัวนี้ก็กำลังตัวนี้ก็เพีย บ่อที่สอง พุ่นละเห็นบ่พี่น้อง ยาวไปพุ่นละพุ่นละ เต็มแล้ว ดอกบ่ทันใหญ่คัก กำลังสิเริ่มใหญ่แต่ตัวนั้นดอกใหญ่แล้ว เต็มอากลากแล้วมาเบิ่งดอกที่สอง บ่อที่สามเนาะ มาเบิ่งบ่อที่สาม บ่อที่สามกระดอกใหญ่แล้ว เนี่ยแหนแดงมันสิคล้ายๆอัน ตีนกับแก่พี่น้อง รู้จักบ่ตีนกับแก่ นั่นน่ะพุ่นน่ะ เต็มเลยพี่น้อง นี่มันสิเป็นคือตีนกับแก่นี่นี่มา นี่เอิ้นแหนแดง เอาไปให้เป็ดให้ไก่ให้ปลาเนาะ นี่ ไอ้แก้วเอาไปให้ เป็ดซุมื้อให้ไก่ซุมื้อเนาะ ปลูกเลี้ยงไว้นี่ก็เลี้ยงง่ายๆพี่น้อง คือยายแก้วพาเห็ด ใส่น้อยๆใส่หลายมันสิอังเพราะว่ามันแผ่ไว้นี่
ไปนี่ก็ซาประมาณ7-8
อ้าวงัวผันมาแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ งัวมานำเห็นบ่พี่น้อง ว้ายพุ่นเจ้าขี้ดื้อมาแล้วบาดนี้ เจ้าขี้ดื้อมาแล้วพี่น้องตัวทำลาย นี่คือ ตัวนี้คือตัวทำลายสวนนี่ <laughs> เนี่ยพี่น้อง ยายแก้วบริตัวนี่นี่ตัวนี้แหละตัวทำลายสวน นั่นเห็นบ่นั่น นี่แหละตัวทำลายสวน สวนอยู่ใส่เขียวๆมันก็น้ำกินเบิดเหยียบพร้อมเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่น นี่แหละตัวทำลาย มักเลมโบ คือดื้อแท้มึงเนี่ย พุ่น เพิ่นหากินหญ้าพี่น้อง ผักก็กินขึ้นเหยียบขึ้นย่ำขึ้นกินผักจนว่า บ่ต้องห่วง
โอ้มันย่างหากินหญ้าอยู่เต้น
มันย่างหากินหญ้าเนาะ
มานำค้นเสย
บ่คนบ่มาก็มาหากินเนาะ
บ่
ไปเบิ่ง
จะขังกับขังอะไรกัน
ผักขึ้นนี่ก็ห่วย ขังบ่อยู่เด้อเจ้านี่หั่น เจ้าขี้ดื้อใหญ่ แลมโบขี้ดื้อใหญ่นี่
พันบามัน
พันบามัน
บามัน 100%
งัวผู้เนาะ งัวเพศผู้นี่บามัน เลือดร้อยพี่น้อง ปุ่นเพิ่นสิออกหายางกินหญ้า พูดนะพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่ นี่เดี๋ยวยายแก้วกะสิ ว่าน้ำมันอยากแห้งแล้วบ่นี่เท่า จะบ่ได้สูบน้ำใส่บ่ เป็นไงไร แม่น้ำมันอยากแห้งบ่นี่เท่า น้ำแหนแดง มีอยู่1 2 3 4มีอยู่5 บ่อเนาะ มีอยู่5 บ่อ ของยายแก้วมีบ่อหนึ่งไปเบิ่งของยายแก้วบัดนี้ นี่เฮาก็ไปเบิ่งบ่อของยายแก้ว ตักให้ปลาตักเฮ็ดปุ๋ยแล้ว เพิ่นแพร่บ่อเฮาก็ไปเบิ่ง ไปติดตามดูเนาะปูยมะม่วงพี่น้อง มาม่วง มะม่วงแก้วขมิ้นอันนี้ ม่วงแก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น รสชาติแซ่บ
หวาน
เวลาสุกเนื้อมันจะแน่นเมื่อมันจะบ่เละนะครับ
แม่น
เป็นพันธุ์มาจากเขมร
นี่นะแก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นนี่เป็นพันธุ์มาจากเขมร
ต้นนี้สงสัยเพิ่นบ่ค่อยจับเห็นบ่
จับแล้วมันเบิด
นี่นี่เห็นบ่พี่น้อง
แต่กินดกย่นละคนกิน
แก้วขมิ้น ของเสียแทน ต้นนี้บ่จับ ต้นนี้สงสัยมันโลน ต้นแก้วขมิ้นของเพิ่นมีแต่แก้วขมิ้นนะ เพื่ออันนี้น้ำดอกไม้ กันน้ำดอกไม้ของเพิ่น
โอ้หน่วยใหญ่
หดน้ำไปวังสองวังอาทิตย์ที่แล้ว จะได้หดให้เพิ่นอีกอยู่ไปเบิ่ง บ่อแหนแดงของยายแก้วกันบานแผ่ไป ตักเห็ดปุ๋ยจนแป่นพี่น้อง ตักออกเดี๋ยวมันก็แผ่อีกคันเฮาอัน ถ้ามันแน่นหลายมันบ่แผ่ได้พี่น้องเฮาต้องตักออกเรื่อยๆตักออก มาใส่เนาะ ตักออกมาใส่ แม่น ว่าสิเก็บพันธุ์เมล็ดหอมนี่ก็บ่ทันมีเวลาอยู่นี่พี่น้อง เมล็ดหอมผักชีเนาะ ตัวเฮากำลังจ่อดอกอีกแล้วนะ กระหมากเพิ่นก็สิบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะเพราะว่าเพิ่นเครือเพิ่นน้อยเนาะ เครือเพิ่นน้อยเห็นบ่เครือเพิ่นซ้ำนี่ นี่หมากเพิ่น แต่เฮาก็เอาไว้กินคือเก่านี่หมากเพิ่น
โอ้แหนแดง
เฮากินไปเรื่อยๆ มึงแหนแดงยายแก้ว Family ดูบาน ตักไปเฮ็ดปุ๋ยแปลนมังหัน พวนพี่น้องเอ้ยบาน เต็มอีกแล้วพี่น้องสิได้ตักอีกแล้ว แป๊บเดียวนึงนี่ ได้ตักออกไปอัน ให้ปลาแล้วบัดนี้ ใบไม้กระลงตัวนี้ ดูนะพี่น้อง เนี่ย เป็นแหนแดง สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมดูคลิปให้จบ อย่าลืมดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เห็นแล้วบ่
ยัง
นี่มาถ่ายพี่ มาปิดอยู่พี่ แป๊บนึง
อ่ะ
โอ้ พนันสุดแท้
พี่น้อง ละมุด
ดกอุบาทว์